ช่วง Happy Life
โห นี่ดึกแล้วเนี่ย มีหน้าถึงง่วง หาอะไรสดชื่นดื่มหน่อยดีกว่า ผลไม้ เฮ้ย น้ำผลไม้ผสมน้ำแร่สูตร Black Currant เฮ้ย สดชื่นอ่ะ นี่ส่วนผสมอะไรบ้างเนี่ย หาข้อมูลดีกว่า การดื่มน้ำผลไม้ผสมน้ำแร่ธรรมชาติ ที่มีส่วนผสมของน้ำ Black Currant ให้ประโยชน์กับร่างกายในเรื่องความสดชื่น ทำให้ความเหนื่อยล้าในการทำงานลดลงและหายไป น้ำแร่ธรรมชาติมีแร่ธาตุที่ดีต่อผิวพรรณช่วยให้ผิวชุ่มชื่น ว้าว และลดริ้วรอย Black Currant เป็นราชาในกลุ่มตระกูลเบอร์รี่ ถือเป็นสุดยอดผลไม้ที่อุดมด้วยคุณค่าวิตามินซีสูง วิตามินซีช่วยดูแลผิวพรรณและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใส ให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ โห ประโยชน์เพียบเลยนะเนี่ย อย่างนี้ต้องดื่มให้หมดซะละ นี่ได้ทั้งผิวดี สุขภาพแข็งแรง เฮ้ย นี่กินแล้วหล่อนะเนี่ย อร่อยด้วย
น้ำผลไม้ผสมน้ำแร่ Malee Healthy Plus ดื่มความชุ่มชื่นให้ผิวตลอดวัน